เลี้ยงระบบ ไฟ LED ด้วยโซลาร์เซลล์ off grid นะครับ จำนวน ช่วงทดสอบ LED 27 ชุดนะครับ 3 ห้อง จำนวน 3 ห้องนะฮะ ให้ความสว่างแล้วก็สีสัน ทุกมุมของแสงตกส่องสว่างที่จะสวยงาม จาก LED ทีนี้แหล่งผลิตพลังงานเรานะครับ จากแบตเตอรี่100 แอมป์นะครับ 48 โวลต์ ผ่าน BMS จี้กง แล้วก็เข้ามา ตัว อินเวอร์เตอร์ 6K Inert พลังงานที่ได้นะครับ พลังงานที่ได้ ไฟจากแผ่นโซลาร์เซลล์มา ที่ 266 โวลต์นะครับ แล้วก็เข้าแบตเตอรี่ตอนนี้ตั้งค่าเต็มไว้ที่ 55 โวลต์ เพราะว่าเมื่อวานนี้ตั้งไว้ 52 เอาไม่อยู่เวลาพบค่ำ จ่ายไฟ ได้ไม่นาน ก็เลยตั้งค่าให้ ตัวนี้เต็มแมตช์แล้วครับ เซลล์ละ 32.65 ครับ 32.6 ประมาณนี้แหละ 3.6 ครับต่อเซลล์ครับ ทั้งหมด 15 เซลล์ ไฟที่ผลิตได้ครับ 1,700 วัตต์ครับ ออกที่ 230 โวลต์ มาจุดตรง วัดไฟอีกทีนะครับ ผ่าน Sinotimer มาที่ 230 โวลต์แล้วก็ 7-8 แอมป์นะครับขาออก อันนี้เราตั้งตัด ไว้ที่ peak ได้สูง peak ที่สัก 10 ไม่เกิน 15 แอมป์นะครับ น่าจะตั้งประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ไฟขาออกผลิตได้นะครับ ขาออก 1,750 วัตต์นะครับ 1,750 วัตต์ และ ที่ ตกไปที่ 8 แอมป์ 230 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ ก็ถือว่าเป็นพลังงานสะอาด ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ อันนี้คือ ปกติก็ไปส่งงานลูกค้าส่วนตัวเองก็ ทำไปส่งไปนะครับ แต่ว่าการ test load สูงสุดต่อเนื่องนี่ก็ พยายามจะทำทดสอบให้ลูกค้าเห็นที่ร้านเราเลย ก็ถือว่าดีนะครับเหมาะกับร้านค้าที่จะ เอาไปทำไปเป็นแสงสว่างของ ให้กับร้านค้ากลางวันนะครับจะได้ไม่ต้อง เปลืองค่าไฟฟ้า ประหยัด อันนี้กำลังเพิ่งจะประกอบเสร็จนะครับยังไม่เก็บงาน ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับช่างที่ติดตามงานของเราขอบคุณครับ